สวัสดีค่ะ
The baby.
วันนี้รจนามีแรงแล้ว ก็เลยจะมาทำวิดีโอ วันนี้ฝนตกอยู่บ้าน <laughs> ก็ หลังจากเรียนดูแลหน้าอกไปแล้วได้ประมาณ2อาทิตย์นี่ก็เข้าอาทิตย์ที่3แล้ว ก็นวดบ้างไม่นวดบ้าง เพราะว่ากินยาไม่ค่อยมีแรง ก็จะมา อัปเดต การเรียนดูแลหน้าอกของตัวเองนะคะ วันนี้ก็ จะบอกว่าจาก รจนาจากเป็นคนที่ใส่เสื้อใน 30A ไม่เต็ม วันนี้ ใส่ 32B เต็มคับนะคะ แล้วก็ ใส่ 34A ได้ด้วยนะคะ พอดี พอดีเป๊ะๆเลยแหละ เพราะว่า จากเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเนินเนื้อหน้าอกนะคะ ตอน ใส่เสื้อในนี่ 31A นี่แบบ
Delicious.
บงเหวง <laughs> มีทำน้อยๆอยู่
Bubble.
<laughs> ก็ ตอนนี้ก็ใส่ 32B เต็มนะคะ เต็มแล้วก็มีเนื้อล้นนิดๆนึง ก็เลย ก็ใส่สลับกับ 34A นะคะ เป็นผลที่น่าพอใจมากนะ เพราะว่าเราทำด้วยมือของเราเอง อย่าถามว่ารจนาสอนได้ไหมรจนาสอนไม่ได้ เพราะว่ารจนาสอนไม่เป็น บอกวิธีทำไม่เป็น แต่ว่า ครูมน จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการดูแลหน้าอกของตัวเองอย่าง ละเอียดนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ จากที่แบบรายละเอียดเยอะๆครูมนก็จะบอกแบบว่า แบบ ภาษาที่แบบเข้าใจง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ ผลของการที่เราที่รจนาดูแลหน้าอกของตัวเองมาได้2อาทิตย์
Bathroom.
นวดบ้างไม่นวดบ้างโกยบ้างไม่โกยบ้าง ก็ ยังได้ขนาดนี้นะ ใครที่สนใจก็ติดต่อกับครูมนโดยตรงนะคะ ไม่ต้องมาถามรจนาสอนให้หน่อยสิ ไม่ได้ค่ะรจนาสอนไม่ได้
It's a bathroom.
เพราะว่ารจนา สอนไม่เป็น
Look at that.
ครูมนจะเป็นผู้สอนนะคะ รายละเอียดก็ติดต่อกับครูท่านโดยตรง
Take a water.
ซ่อมอก
Take a water, the water.
แบนปั้นอกสวยรวยเป็น ล้านนะคะ ซ่อมอกแบนปั้นอกสวยรวยเป็นล้าน นี่คือ Facebook ของ
Take a
ครูมนนะคะ
water.
ใคร ที่สนใจ
Take a jump at the water.
ก็ติดต่อไปได้เลยค่ะ แต่การรับนักเรียนแต่ละรุ่นนี่ก็ต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่า
So powerful.
ไม่ได้รับทีเดียวเยอะๆ เพราะว่า
Cool.
มันจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง ของรจนานี่ก็
Did you get the bath?
รอนานเหมือนกันนะ กว่าจะได้เรียน
Really?
แล้วก็ ผลจากการ เรียนก็ฐานหน้าอก กว้างขึ้น
Would you go to the bathroom?
มีเนื้อ เนินหน้าอก
Would you go bathroom?
ขึ้นนะคะ
Would you go bathroom?
จากแต่ก่อนที่ไม่มีก็ตอนนี้ก็ มี
Would you go bathroom?
ก็
Yeah, it's a bath.
พอใจค่ะ
I will be bath.
ผลลัพธ์นี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะคะ เพราะว่า อยู่ที่ความขยันด้วยรจนาก็ ช่วงที่ไม่กินยาก็ขยันนะ แต่พอกินยาแล้วก็ แบบ
Wanna meow meow bath?
สโลสเลก็นะคะ
Yeah,
ฝากไว้ด้วย ใครที่อยากดูแลหน้าอกของตัวเอง ก็นะ ขนาดรจนาไม่มีเนื้อหน้าอกนะคะ 32A ไม่เต็มนี่ยังมาใส่ 32B 34 34A ได้เลย ก็ฝากถึงเพื่อนๆผู้หญิงนะคะ ใครที่อยากจะเรียน ดูแลคอร์สดูแลหน้าอกของตัวเองก็ติดต่อกับอาจารย์ท่านโดยตรงได้เลยค่ะ เดี๋ยวรจนาจะโพสต์Facebook ของครูมนไว้บน Facebook ให้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ โดยตรง สวัสดีค่ะ